สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Channel นะครับหรือว่าจะเป็นเพจร้านนะครับรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ ช่วงประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้วนะครับส.ศักดาได้ทำการรีวิวไลฟ์สดสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว Black Top แล้วก็ตัว New Fortuner นะฮะทั้งหมดสามคันนะครับต้องบอกว่าสวยทุกคันเลยนะครับติดจองไปแล้วหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่า จับจองเร็วมากนะครับเอาวันนี้ เราต้องไลฟ์ต่อเนื่องนะครับเพราะรถเราเข้าใหม่หลายคันมากๆนะครับก็เลยต้องทำการนำเสนอให้กับแฟนๆทางบ้านนะครับได้ที่ติดตามอยู่นะครับ ได้ชมกันนะครับสำหรับด้านหลังของผมนะครับเป็น Toyota ventury คันนี้สวยมากๆนะครับรถหรู วี ไอ พี ในราคาเบาๆครับถูกจริงนะครับใครที่มองหารถเขาบอกว่า รถระดับผู้บริหารอะไรกันเนาะคือ ลองจากเอาผ่านลงมาก็ตัวนี้แหละฮะที่ ได้รับความนิยมแล้วก็คือต้องบอกว่าอุปกรณ์ภายในนะครับแล้วก็ผมชอบนะคือขนาดของเขาไม่ใหญ่มากเล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่ายแล้วก็เป็นในเรื่องของความ วี ไอ พี ที่ เดี๋ยวผมพาไปดูเห็นผู้บริหารไหมครับ เห็นผู้บริหารไหมฮะ นั่งเล่นอยู่ข้างในนะฮะโอ้โห เยี่ยม นะครับเดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาดูฝั่งนี้นะครับนี่สีจะบอกว่าดำไหมก็จริงเหมือนถ้าดูในในในกล้องอาจจะประมาณดำ ดำไหมฮะ <laughs> แต่ตัวจริงจะเป็นสีประมาณสีเทานะฮะสีควันบุหรี่หรือว่าเทานกพิราบเข้มๆอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่าดำสนิทไหมก็ไม่ได้ดำสนิทมากนะครับคือก็สวยงามนะครับ สีโดยรวมของตัวรถนะฮะความพิเศษของ ventury นะครับคือนี่ฮะสำหรับ ventury ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับ วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ คอนโซลด้านหน้า สวยงามเป็นระดับบริหารจริงๆนะครับผมเห็นไหมฮะ ความหรูหราคอนโซลภายในด้านด้านในนะฮะก็จะเป็นอ่าคอนโซลสีดำ ตัดกับสีเทาตรงนี้แต่ว่า คาดด้วยลายไม้นั่นคือความที่ทำ Toyota ทำมาเพื่อให้มีความพิเศษหรือว่าพรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเบาะแถวกลางตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะยกขึ้นได้นะอันนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้เหมือนรถตู้นะฮะคือเน้นตรงส่วนของคนขับเนี่ยก็คือต้องมีคนขับรถแหละนะฮะแต่ว่าเน้นความ วี ไอ พี จะเป็นด้านหลังนะครับ โอเคอ่าดูตัวรถนะครับสวยงาม ยางใหม่ด้วยคันนี้นะฮะอ่ะโอเคมาดูภายในกันดีกว่ามีอะไรหรูหราบ้าง
เดี๋ยวเราโชว์ประตูไฟฟ้าหน่อย
โชว์ประตูอ๋อนี่ครับประตูไฟฟ้ามีประตูไฟฟ้านะครับตัวนี้
ผู้ ระดับผู้บริหารไม่ต้องกดไม่ต้องกด
สำหรับผู้บริหารนะครับ ประตูไฟฟ้าเออลืมบอกไปนะครับ ventury จะเป็นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝั่งอ่าด้านด้านนี้นะครับจะเป็นไฟฟ้าแต่ฝั่งนู้นก็ยังเป็นอ่าเลื่อนสไลด์ด้วยมืออยู่นะครับแต่ฝั่งนี้สามารถที่จะควบคุมจากอ่ามีปุ่มด้านหน้านะครับอยู่ตรงใต้คอพวงมาลัยสามารถที่จะเปิดปิดไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ นะมาดูภายในกันดีกว่านะครับ ที่บอกว่า วี ไอ พี มีอะไรบ้างนะครับเห็นไหมฮะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี นั่งสบายหัวเบาะเป็นมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ โอบ ศีรษะได้ดีมากๆนะครับเหมือนรถใหม่ๆเวลไฟหรือว่าเอาผ่านรุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่ะสักดา ยกขึ้นให้หน่อยเอาเอาตรงนี้อันนี้ขึ้นลงก่อนเอาโอเค เอาโอเคอันตรงนี้จริงๆเราพับอย่างนี้ก็ ดู
ใช่เราต้อง
ดูสบายอ่าตรงนี้ก็
นอนได้เลยแบบนี้
จริงเด็กนอนได้นะแล้วก็ยกหัวเบาะตรงนี้ได้นะครับอ่าของเบาะตรงนี้นั่งได้อันนี้เป็นที่นั่งเพิ่มเติมเป็นเสริมเบาะเสริมแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ามี กระจกเป็นอะคริลิกนะครับกั้นห้องโดยสารระหว่างผู้โดยสารกับผู้ขับขี่นะครับบางทีเราอยากต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับก็ปิดสามารถที่จะปิดได้นะครับ อ่าแล้วก็ ทีวีไฟฟ้าสักดากดขึ้นมาหน่อยอ่านี่ครับ ไฟฟ้าขึ้นมาเลยนะครับมันก็จะดูล้ำๆจริงๆผมว่าก็โอเคนะสำหรับรถปี สองพันเจ็ด นะรถเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ก็ยังคงความ วี ไอ พี ได้ขนาดนี้นะครับด้านบนหลังคาสังเกตว่ามีที่ฟอกอากาศให้ด้วยนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมคือคือจริงๆไม่มีมาให้นะแต่ว่าตัวนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาดูแลสุขภาพดีมากๆด้วยนะครับอ่าด้านด้านอ่าเดี๋ยวพับเบาะขึ้นนิดนึงนะตรงนี้ คือถ้าถ้าเราเสริมเบาะนะครับก็คือหมายว่ามีคนเพิ่มเติมแล้วก็สามารถที่เอาลงได้ ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับความ วี ไอ พี เรื่องความสะดวกสบายอะไรต่างๆแล้วผมชอบเครื่องเสียงที่เขาให้มานะเขาจะให้เอาพายมาเลยนะครับเห็นไหมฮะ ซี ดี รู้สึกว่าจะสิบสองแผ่นหรือว่ากี่แผ่นผมจำไม่ได้กล่องข้างล่างนะครับสามารถที่จะใส่เครื่องเล่นได้เยอะมาก แล้วก็อ่าตัวเครื่องเล่นอย่างที่บอกครับก็จะเป็นเอาพายมาเลยนะครับ มีม่านให้นะครับมีความ วี ไอ พี สุดๆเลยนะครับ
รู้สึกว่าผมเป็นผู้บริบูรณ์
ผู้บริหารครับบริคุณ อาจจะเล่นมุกนิดนึงนะครับ นะโอเคไปดูด้านหลังไปดูด้านหลังเออตรงนี้ เออสวยนะเบาะข้างหลังตัวข้างหลังเขาตัวใหญ่
เขาไม่บอกราคาก่อนแต่ถามว่าเขาไม่บอกราคา
ฮะเขาถามมาเหรอเดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลย
ไม่เขาไม่ถามหรอกผมถามเอง
แอดมินช่วยดูเอาเหรอแอดมินช่วยดูหน่อยนะ อ่ะความ วี ไอ พี ก็ต้องบอกว่า คุ้มค่าแล้วกันครับคันนี้แต่ผมต้องบอกว่าบอกราคาแจ้งราคากันก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับตัว Toyota ventury นะครับ Majesty คันนี้ด้วยนะครับรถใหม่จริงๆอ่ะคันนี้เฉียดสองล้านนะล้านเท่าไหร่สักดาล้านเก้าเกือบสองล้านนะประมาณนั้นนะฮะสมัยสมัยนั้นนะครับต้องบอกว่าค่าเงินบาทแพงด้วยนะ <laughs> เนี่ยโอเคเดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่าเดี๋ยวผมบอกราคาใครที่สอบถามเข้ามาเดี๋ยวผมบอกราคาราคาต้องบอกว่าพิเศษอยู่แล้วครับสำหรับการไลฟ์สดของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับด้านหลังเนี่ยเบาะ ใหญ่ทีเดียวนะฮะนั่งสบายนะครับหัวเบาะนุ่มมากเออคืนรูปได้ดีมากนะครับเห็นไหมฮะ เวลาเราจับแล้วค่อนข้างที่จะคืนรูปเร็วมากๆนะครับความ วี ไอ พี ของเขานะโอ้มีม่านตรงนี้ปิดได้นะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ <laughs> เงียบมากๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูรอบคันกันหน่อยออย สวยครับสวยคันนี้ ต้องบอกว่ากระทัดรัดแล้วก็ ผมว่าดูดีนะถ้าจริงๆผมเห็นหลายท่านนะครับที่เอาไปใส่สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ทำให้เป็น วี ไอ พี ขึ้นมานะครับ มากกว่านี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวเพราะว่าตัวเขาไม่ใหญ่มาก นะฮะด้านหน้ามีไฟตัดหมอกเห็นไหมกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็น ออกแนวแบบหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาให้ดูราคากันดีกว่าใครที่ถามราคามาไหมเดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวนะยังใช่ไหมให้แจ้งราคาเลยไหม <laughs> เราอุบไว้ก่อนดีกว่าเราอุบไว้ก่อนเราให้ดูความหล่อของเขาดีกว่าจะสวยหรือหล่อก็ไม่รู้แหละตอนนี้แต่รู้สึกว่ามีความพิเศษรอบคันนะครับ นะครับสวยครับสวย ผู้บริหารยังนั่งอยู่ภายในนะครับ รู้สึกว่าจะชื่นชอบ
ดีมากผมซื้อผมเอาวีโก้มา turn ได้ไหม
เอา <laughs> วีโก้วีโก้เพิ่งผ่อนไปด้วยนะรู้สึกว่านี่ยังเหลือเยอะอยู่นะวีโก้นะ นะครับอ๋อนี่ผมเออลืมให้ดูนี่ออยมาดูตรงนี้ ด้านข้างนะครับมีที่วางแก้วเป็นแถวยาวเลยนะฮะตัวนี้คงต้องบอกว่าเออเขาตกแต่งได้สวยงามพอสมควรนะครับ เอ่อ เอ่อพี่โต้งบอกว่า ไปพาไปตะวันแดงหน่อยเอาคันนี้ไปโอ้พี่โต้งผมว่าเรานั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าครับ น่าจะกลับง่ายกว่าพี่ นะครับ <laughs> โอเคอ่าตัวพื้นก็เป็นเออบมพรมใยบัวเนาะเขาเรียกนี่ครับใยบวบหรือใยบัวใยบวบสินะฮะดักฝุ่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผมพาไปลองขับดูนะเดี๋ยวให้ผู้การขอนั่งไว้ตรงนี้
ความสะอาดสวยงามมาก นะจะลองจะลองขับด้วยเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมไปคุยผมผมขับ
สอบถามอินเทอร์เน็ตเราหรือยังครับ <laughs> พอดีใช่ไหมโอเค นะ อ่าโอเครอบคันแล้วเรียบร้อยแจ้งราคาเลยดีกว่าศักดาคันนี้ราคา พิเศษโปรโมชั่นแล้วกันนะครับหน้าร้านขายอยู่หกแสนเท่าไหร่นะหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแต่วันนี้นะครับ ไลฟ์สดเราให้ราคาพิเศษนะครับหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท หกแสนกว่าบาทสำหรับรถ วี ไอ พี ขนาดนี้นะครับเอาถ้าเทียบกับรถใหญ่ๆอย่างรุ่นพี่อย่างเวลไฟเอาผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ให้เขาเรียกว่าความหรูหราหรือว่า วี ไอ พี ไม่ต่างกันนะครับออปชั่นต่างๆหรือว่า สิ่งอำนวยความสะดวกประตูเปิดสองข้างให้ขึ้นลงได้สักดาลองดึงดูนะครับฝั่งนั้น นะครับถ้าเราเปิดแล้วนะครับมันก็จะโล่งแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะดูแบบ มีเขาเรียกว่า อ่ามีมีเอกลักษณ์ของทาง ventury ด้วยนะครับก็คือเห็นไหมมันโล่งไปเลย <laughs> แล้วก็ขึ้นลงสะดวกนะครับอย่างที่บอกนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครที่มองหารถตู้รถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับที่มองหาอยู่เทียบกันระหว่างเออ เอส ยู วี หรือว่า พี พี วี ขนาดใหญ่อยู่นะครับอยากให้มองคันนี้ด้วยเป็นหนึ่งในตัวเลือกเพราะว่า หกแสน กว่าบาทนี่ถามว่ารถใหม่เกือบสองล้านนะสมัยนั้นคุณประหยัดไปได้เยอะแล้วได้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างนี้นะครับไปไว้ใช้สักคันนะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับขอบพระคุณคุณ คุณอ่าอะไรอ่ะคุณนุหรือเปล่าครับ คุณนุอาชินะครับคุณหนูอาชิหรือ <laughs> นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่บอกว่าสวยครับราคาด้วยนะครับอาราคาผมแจ้งไปแล้วนะครับ
พี่แกใช้รุ่นนี้อยู่แล้ว
อ๋อพี่เขาใช้รุ่นนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อศักดารู้จักกับพี่เขาอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อขอบพระคุณมากๆครับช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะสำหรับรถสวยๆมงคลคาร์เซ็นเตอร์คันนี้นะครับ Toyota ventury Majesty คันนี้
ไปไปลองนั่งแล้วลองเล่น option ดูไหม
ไปลองเล่นออปชั่นกันใช่ไหมฮะ
ลองนั่งดูไหม
เราออกนอกพื้นที่กันนะครับไปไปออยเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวให้
ผมขับให้
ทีมงานศักดา ขับให้แล้วเราก็ไปนั่ง วี ไอ พี กันดีกว่า อ่ะด้านหลังลืมปิดประตูหลัง เปิดเพลงเบาๆให้หน่อย เออ เอาผมจะลองเป็นผู้บริหารดูใช่ไหม
ลองลองเอาผมจะเปิดเพลงแล้วผู้การต่อลองเอาเอาคลินิกกั้นห้องโดยสารดู
อ้าวมันจะมันจะเงียบไหมใช่ไหมฮะ
มันมันจะเงียบไหม
โอเค อ๋อราคาใช่ไหมฮะราคาแจ้งไปแล้วนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่าสักดากดเลี้ยวด้านหลังหน่อยไอประตูไอแอร์หลังอ่ะ
อะไรนะเลียใช่ไหม
ใช่ใช่โอเคอ่า นี่ครับก็ อุปกรณ์ด้านตรงนี้ผมก็มองว่ามันเหมือนคล้ายๆกับรถตู้นะอ่ารถตู้คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ อ่าองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับเขาจะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับอ่าพร้อมพร้อมกว่านะฮะ ประตู
เอาลองเอาคลินิก
อะคริลิกขึ้นแล้วเงียบไหมด้านเปิดหรือยังอ่ะ ปิดประตูให้ผมก่อนดิ <laughs> เขาเลื่อนคิดอ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะปิดปิด กดได้ไหมโอเค อ่ะกดแช่ไปเลย อ่า เดี๋ยวนะ โอเคมีไฟไหมตรงนี้ มาเปิดไฟได้ไหมเนี่ย จะได้มีปุ่มเปิดไฟไหมข้างหน้า อ่าไม่ได้ยินเพราะว่าเราปิดอันนี้ไว้นะฮะ มืดไหมครับ ถ้าเรามืดเราจะเปิดเราจะเปิดม่านนะครับ เราพาทดสอบขับกันเลยนะฮะ ดูความหรูหราและ วี ไอ พี นะครับสักดามีปุ่มเปิดไฟไหมด้านหน้า
ฮะ
มันมันเปิดไฟได้ไหม มันน่าจะมีไฟนะตรงนี้ อ่ะ จัดได้เท่าไหร่อ๋อ
เสียงเสียงผมเปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะข้างหน้าเสียงทะลุไปไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ คุณกุ๊กไก่ คุณกุ๊กไก่บอกว่าจัดได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับคันนี้นะครับปีศูนย์เจ็ดผมยังไม่ได้เช็คยอดจัดนะแต่
โอ้จัดได้เยอะจัดได้เยอะเพื่อนกันต่อ
ผมคร่าวๆว่าน่าจะ
จัดได้หกแสนแปดอ่ะ
หกแสนแปดใช่ไหม
ใช่
โอ้โหคันนี้จัดได้เกือบเต็มเลยนะฮะต้องว่าจะได้หกแสนแปดหมื่นบาทเลยนะจัดเกินเออจัดเกินสิเนาะเออเราขายหกแสนสี่หมื่นเองเนาะอืมสี่หมื่นเก้าพันนะครับจัดได้โอ้โหดูความความรู้สึกมีความรู้สึกผมเป็นผู้บริหารขึ้นมาทันทีนะฮะ
เกินเลยอ่ะเกินเกิน
แต่ก็ เออต้องบอกว่านั่งสบายนะ
อ่าลองลองบอกลองบอกบรรยากาศตอนนั่งด้วยช่วงล่าง
นั่งเดินทางไกลเออ
วี ไอพี
เออบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมผมขออนุญาตเปิดม่านนิดนึงนะครับเพื่อความสว่างของในห้องโดยสารนะฮะ
นะ
ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับผมผมตัวปกติผมก็ขาวอยู่แล้วนะครับผมขาวออร่าผ่องใสอยู่แล้ว ยิ่งอันนี้เข้าไปก็ยิ่งใสกว่าเดิมอีกนะฮะ รู้สึกว่าจะดำมากเลยตอนนี้ อืมจัดได้เท่าไหร่นะครับขอบคุณพี่คุณกุ๊กไก่นะครับจัดได้น่าจะคันนี้อยู่ที่ประมาณหกแสน หกแสนแปด น่าจะได้นะครับก็ เนี่ยก็จัดเต็มแล้วกันนะครับใครที่มองหารถ วี ไอ พี อย่างนี้อยู่นะครับ จัดเต็มฟรีดาวกันเลยนะฮะ พาทดสอบนะครับพาทดสอบนี่คือช่วงล่างความนุ่มนวลของ Toyota ventury นะครับ
เงียบดีไหม
เงียบมากฮะเงียบเงียบฮะ การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะ ลูกค้าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีนะไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูตรงนี้นะครับถ้าเป็น เอาง่ายว่าถ้าเอาไปรับจ้างแล้วกันนะครับ คือเอาไปรับจ้างนะครับเครื่องอ๋อคุณคุณศักดาเอาคุณศักดาถามทำไมคุณศักดา
นะนะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่คุณ
แล้วก็ชื่อมันของ
โอเคเอาใช่ไหมเครื่องเบนซินหรือคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม สองจุดเจ็ด นะครับ วี วี ที ไอ จริงๆเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน Toyota Fortuner นะครับ
ครับใช่
ก็คือเป็นรหัสเครื่องตัวเดียวกันเลยแหละครับแต่เอามาใส่ในส่วนของอ่ารถตู้นะครับก็คือรถ ผู้บริหารแบบนี้ส่วนใหญ่รถรถรถ ผู้บริหารหรือว่ารถ วี ไอ พี ส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Vellfire Alphard อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่เป็นเครื่องเบนซินนะฮะไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเครื่องเบนซินเลยครับเพราะว่าคือกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเน้นความเงียบนะครับอัตราเร่งที่ดีนะครับเครื่อง smooth นะฮะ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์เลยทีเดียวอันนี้คือขับผ่านลูกระนาดนะครับ อ่า หาทดสอบกันอย่างนี้เลยนะครับ
ราคาโคตรดี
เออ
คันนี้
ครับ
อยากได้คัน
ทักทายแฟนเพจนะครับอยากได้รถอะไรนะครับหรือหรือหรือว่าอยากรู้ส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับผมจริงๆความรู้ในส่วนของรถคันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่อยากจะเล่าในส่วนของ feeling นะครับการนั่งแล้วก็หรือว่าการทัศนวิสัยในการ มองต่างๆนะครับหรือว่าการเขาเรียกว่าการใช้งานโดยรวมนะครับอันนี้คือเปิดเปิดอะคริลิกแล้วใช่ไหมฮะเปิดประตูอ่าโอเคนะครับ ก็โอ้โหค่อนข้างนิ่มนะฮะผมมีความรู้สึกเป็นผู้บริหารจริงๆเลยนะครับ อ่านั่งสบายนะครับคันนี้
โอ้ขับดีมากด้วยกันต่อ
ขับดีใช่ไหมฮะ
ขับดีมากขับดีมากรอบ
อัตราเร่งเป็นไงครับ
รอบมาตามตามสั่งเลย รอบมาตามตามเท้าเลยตามเท้าเหยียบเลย
อ๋อ เออนี่ฮะ
ดีมากครับดีมาก
นอกจากจะ คนอ่าผู้โดยสารหรือว่า ผู้โดยสารเนี่ยรู้สึกดีแล้วนะครับคนขับเองนะครับ <laughs> ยังรู้สึกสนุกด้วย <laughs> ขับดีเลยนะฮะ เออ
รอบรอบมันมาเร็วกว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะผมว่านะ
อ๋อใช่ใช่ครับรอบรอบเขาค่อนข้างที่จะ
ออกตัวดีมากกว่าออกตัวดีกว่า
เร็วนะฮะ อืม ครับเราพาทดสอบขับกันจริงๆเลยนะครับวันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะฮะออกนอกพื้นที่นะครับ <laughs> ขออนุญาตเจ้านายหรือยังครับ
ครับเจ้านายโทรมาสั่งแล้วบอกคันนี้ขายถูกมาก
<laughs> เอาเหรอ ใช่ไหม
จริง
ขายถูกครับขายถูกอ่า
โอ้
แน่จริงๆผมเห็นในตลาดส่วนใหญ่เขาหกเก้าเก้าเจ็ดแสนต้นนะถ้าเป็นตัวมาจิตี้นะครับถ้าเป็นตัวรุ่นนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับพิเศษจริงๆแล้วก็ด้วยความที่อ่าอุปกรณ์ภายในหรือว่าสภาพรถเขาน่ะยังใหม่มากๆนะครับแล้วก็
เออเออใช่ใช่
เรื่องอุบัติเหตุชนหนักอะไรไม่มีเลยนะครับผมไปดูฝากระโปรงแล้วเมื่อกี้ยังลืมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะครับแต่ว่าเรามาทดสอบขับกันก่อนเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ทั้งสี่สิบ กว่าท่านนะครับที่มาดูผมนั่งรถเล่นนะครับ มาดูผมนั่งรถเล่นทำไมเนี่ย <laughs> กำลังจะบอกนะครับว่าในเรื่องของการเขาเรียกว่าการใช้งานนะครับหรือว่าสมรรถนะนะครับของรถยนต์ขนาด เกือบสองล้านแล้วกันนะครับ ขับดีไหมนะครับแล้วก็ความนิ่มนวลเป็นยังไงนะครับแล้วคันนี้ รถปี สองพันเจ็ด เนี่ยยังดีอยู่ไหมนะครับช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ feeling ในการใช้งานจริงนะครับ อ่าปีกเออจริงๆนั่งนั่งงี้ก็หลับได้เลยนะครับเพราะว่าปีกมิกกี้เมาส์ ส่วนหัวเบาะนี่คือเขาทำให้กระชับ ก็ไม่ถึงว่ากระชับมากก็สามารถที่จะ อ่าเอียงซ้ายขวาได้แต่ว่าทำให้รู้สึก เขาเรียกว่าปลอดภัยตรงคอนะฮะคือบางทีถ้าเป็นหัวเบาะกลมๆเลยบางทีเราพลิกไปเงี้ยมันก็อาจจะคือถ้าหลับมานะครับก็อาจจะทำให้ อ่าเคล็ดคอเคล็ดได้เลยนะ แต่ตัวนี้ก็สามารถที่จะโอบได้ตรงศีรษะได้ดีมากๆนะครับ นั่งสบายนั่งสบายนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะฝากแชร์ให้กับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาดูผมขับนั่งรถเล่นกันนะครับ อ่าด้านหลังนะครับออยผมอยากให้ดูหน่อยนะเพราะว่าด้านหลังตรงตรงเบาะเนี่ยเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็นั่งสบายเลยทีเดียวนะครับตรงนั้นก็สามารถที่จะพับเบาะลงมาเป็นที่วางแก้วได้นะครับ อืม ก็ด้านหลังได้ประมาณสัก ถ้านั่งสบายหน่อยก็สามคนนะครับสามท่านแล้วก็อ่าเบียดเบียดหน่อยก็ได้สี่ท่านอยู่นะครับนั่งสบายอยู่ฮะ อ่าเครื่องฟอกอากาศทำงานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถยกได้นะครับ จริงๆตัวนี้ถ้า ถ้ามี ผู้โดยสารเพิ่มก็ตรงนี้ได้นะครับดึงพับลงมาได้แล้วเบาะตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนไปสุดตรงนู้นได้เลยนะครับ คือเป็นรางเลยครับเห็นไหมครับ รางยาวเลยนะครับ นั่งได้สะดวกมากๆนะครับ นี่คือ ศักดาจะพาพี่ไปไหนครับ
เอาเอาว่าพลาดครับผม
อ๋อเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ครับนะครับคุณแบงค์ถามเข้ามานะครับ
แสนเก้าแสนเก้า
เท่าไหร่นะฮะ
แสนเก้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
ครับวิ่งน้อยมากครับ
โอ้โหคันนี้วิ่งแค่
รถจอดครับ
วิ่งแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสำหรับรถที่ต้องบอกว่าคือ
เรียก
ส่วนใหญ่ถ้าคนมองถึงรถกลุ่มนี้นะฮะรถกลุ่มที่เดินทางบ่อยนะครับเดินทางไกลหรือว่าเป็นรถที่ใช้งานบ่อยๆนะครับไม่เยอะนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แค่แสนเก้านะครับสำหรับรถปีสองพันเจ็ดนะฮะ ไมล์แค่แสนเก้าเฉลี่ยก็ หมื่นกว่ากิโลเองนะต่อปีนะครับหมื่นกว่ากิโลต่อปีโอ้โหใช้งานน้อยสภาพสวยงามแล้วก็ เออจริงๆเนี่ยผมว่าเหมาะกว่าหลายๆรุ่นนะที่ใครมองหารถกลุ่มอ่ารถครอบครัวที่ใช้เดินทางไกลเนี่ยผมว่า รุ่นนี้สำหรับ หกแสน กว่าบาท น่าสนนะฮะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตามนะครับ ของอ่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เรานะครับ ผมพามาทดสอบขับนะครับ พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่านั่งอยู่ด้านหลังให้เป็นผู้บริหารให้ศักดาเป็นคนขับนะครับส.ศักดาอ่าบอกว่าอัตราเร่งดีมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี อ่าเป็น วี วี ที ไอ เครื่องเดียวกันกับ Toyota Fortuner นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะปิดลองดูว่าเงียบไหม ก็ ไม่รู้ว่าเงียบไหมนะฮะแต่ก็ ข้างหน้าไม่เปิดเพลงเลย <laughs> เออก็โอเคครับอ่าเดี๋ยวเอาลงละ อ่า
ไม่ได้ยินเสียงจริงนะผู้การต่อ
ใช่ไหม
ปิดกระดิ่งขึ้นนี่
ผมพูดเมื่อกี้นี่คือไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
ประมาณนี้ไม่ได้ยินเลยนะ
เอออ๋อโอเคโอเค นี่ก็
แก๊สหรือเปล่าครับ
คันนี้ติดแก๊สหรือเปล่าครับอ๋อคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับเดี๋ยวผมกดทีวีขึ้นก่อน
ไม่ไม่
คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมเจ้าของเดิมคือ
ใช้น้อย
ใช้น้อยแล้วก็ที่สำคัญคือเอาง่ายว่าคนมีตังค์อะครับ <laughs> คนมีตังค์ฮะไม่ต้องติดแก๊สก็ได้ครับผมใช้ดูแลดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าติดแก๊สก็อย่างที่บอกครับว่าราคารถสองล้านก็คงจะ ดูไม่โอเคเท่าไหร่นะครับคันนี้สำหรับผู้บริหารจริงๆนะครับใช้งานจริง ไม่น้อยจริงนะครับ พี่กุ๊กไก่นะครับสนใจนี่ มาดูตัวจริงได้แล้วก็ มาทดสอบขับได้เหมือนผมทดสอบอยู่ตอนนี้เลยพี่ขับดีมากๆนะฮะ ครับใครที่มองหารถ ครอบครัวใช้งานอยู่นะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้นะฮะสีสวยด้วยนะ
เงียบมากนะผู้การต่อ เงียบมากเงียบ
เงียบเนาะเออ
เงียบมากนั่งไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไม่ได้ยินเสียงยางเลย
เงียบมากเงียบมาก นะฮะ คือ ต้องบอกว่าคือผมชอบขนาดของเขาด้วยแหละคือการรูปลักษณ์ของเขาคล้ายๆตัว Toyota Hiace ใช่ไหมฮะบางคนบอกว่าเหมือน Hiace รถตู้หลังคาเตี้ยอะไรประมาณนี้แต่ด้วย ความพิเศษหลายอย่างที่ทำให้แตกต่างออกไปแล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้าง ครบเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เรากำลังจะยูเทิร์นนะครับเราต้องรายงานทุกสถานการณ์นะครับเราจะยูเทิร์นกลับไปที่ร้านนะครับกลับไปที่เต็นท์นะครับว่าเดี๋ยวไปจอดให้ดู เปิดฝากระโปรงให้ดูอีกทีนะครับว่าคันนี้หัวน็อตเดิมไหมมีการแกะหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรไหมนะครับย้ำอีกทีนะครับคันนี้วิ่งแค่แสนเก้าหมื่นกิโลสำหรับปีรถปีสองพันเจ็ดเฉลี่ยปีแค่หมื่นกว่ากิโลนะครับ
ผมผู้การต่อนั่งเฉยๆคนดูเป็นร้อยเลยเนี่ย
อ่ามานั่งเฉยๆดูเป็นร้อยเลยอ๋อ
ขายหน้าตามาขายรถหน่อย
สวัสดีนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ หรือ สองจุดศูนย์ ครับ
สองเจ็ดแล้ว
เครื่องพี่ครับพี่โต้งครับคันนี้เครื่อง สองจุดเจ็ด ครับผมพี่ ขอบคุณพี่นินิวนะครับขายเก่งนะพ่อค้าโอ้ผม
ขายยังไงเนี่ยขายรถครับ
ขายขายรถครับ
โสดครับโสด
เออ ขายรถนะครับผมก็ เราก็มามาทดสอบให้ให้ให้ลูกค้าดูนะครับมันก็เลยมาลองนั่งดูนะครับมีความรู้สึกสบายนะครับเพราะมีคนขับให้นั่งนะครับ อันนี้ ใช่ครับผมพี่พี่พี่แบงค์นะครับบอกว่าเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ ครับผมใช่ครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันครับที่อยู่ใน Toyota Fortuner อ่าเบนซินนะครับแต่คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับย้ำอีกทีนะฮะ
ส่วนราคาดีทีนึง
อะไรนะ
ส่วนราคา
อ๋อทวนราคาอีกทีนึง
เยอะแล้วครับ
<laughs> นะครับโอ้ โอ้ศักดาขับรุนแรงไปหน่อยนะครับอ่าทวนราคาอีกทีนึงนะครับคันนี้นะครับรถ Toyota Ventury นะครับเป็นตัว Majesty นะครับ อ่ารถใหม่เกือบสองล้านนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้อยู่ที่ หก แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่มองหารถครอบครัวอยู่นะครับ หกแสน กว่าบาทโอ้แจ๊สทุกวันนี้ก็น่าจะ เจ็ดแสน กว่าแล้วนะครับ Honda Jazz แต่คุณได้รถ วี ไอ พี ขนาดนี้นะครับนั่งสบายแล้วก็ เอาง่ายว่าสำหรับผู้ที่รักครอบครัวมากๆนะครับมันจะเป็นผู้สูงอายุพาเดินทางไปไหนไปโรงพยาบาลก็ไม่ใช่รถสูงมากขึ้นลงง่ายนะครับแล้วก็เปิดประตูได้สองข้างฝั่งหนึ่งเปิดเปิดไฟฟ้าได้ด้วย นะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะดีใจครับที่ลูกนะครับเลือกรถที่เป็นบอกว่าเป็นรถที่ อ่า รถเขาเขาต้องบอกว่าอะไรล่ะความสะดวกสบายซื้อความสะดวกสบาย เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวงทีวีอะไรนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมว่าคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคเราถึงร้านแล้วนะครับตอนนี้ มีลูกค้ามาดูรถเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ลูกค้าที่ผมไลฟ์สดเมื่อกี้แหละจะมาดู Fortuner
อ๋อใช่ไหมฮะโอ้โหนี่ครับลูกค้าติดตามจากไลฟ์สดมามาจะมาดู
มาเร็วมากเลยมาเร็วมาก
Fortuner แล้วนะครับสามคันเมื่อกี้นะครับ ฮะเราก็ จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยไหมนี่หรือยังไง <laughs> เนี่ย
เดี๋ยว
โอเค
ซื้อก่อนก็ได้
นะครับเขาซื้อก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจอดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับไม่ไม่ใช่ห้องเครื่องเพราะรุ่นนี้ห้องเครื่องเขาจะอยู่
ใต้เบาะ
ตรงใต้เบาะนะครับมันจะเปิดยากนิดนึงก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าแล้วกันฝากระโปรงนะครับว่าคันนี้มีการแกะถอดขยับหรืออะไรยังไงไหมนะฮะความเดิมของรถคันนี้นะครับสำหรับรถไมล์แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ โอเคอันนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับขอบคุณทั้งแปดสิบท่านที่ยัง ดูผมนั่งรถเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ลงจากรถนะครับ มาดูอะไรกันเนี่ย <laughs> มาดูอะไรกัน
รถสวยไง
อ๋อใช่ไหมฮะดูรถสวย
โอเค
จัดได้หกแสนแปดชัวร์ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอีกทีแล้วกันครับพี่กุ๊กไก่แต่ผมว่าน่าจะชัวร์นะเพราะว่าผม
ชัวร์ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์แน่นอนครับ เพราะว่ารถรถแบรนด์หลักอยู่แล้ว Toyota มันอัพยอดได้
อ่ามัน
ดีนะ
อ่าเครดิตดีได้เยอะนะครับ
แล้วก็จะ เปิด ประตู
โอเคก็ถือว่า ผมลงฝั่งนี้แล้วกัน ผมรีบเอาล็อกไหมศักดาเปิดตัวล็อกหน่อย
อ๋อ
กดล็อกรถหรือเปล่าเออผมก็ว่าอยู่เออนะครับ ตู้ไฟฟ้าโอเค นะ นะครับมีความเป็นผู้บริหารขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ลงจากรถมา นี่ครับ สำหรับใครที่มองหาอยู่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวลืม ศักดาเปิดฝากระโปรงหน่อยโอเค จัดได้ชัวร์ไหมใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวผมเช็คยอดจัดชัวร์ๆให้แต่ผมว่าเบื้องต้นน่าจะจัดได้เยอะมากครับตัวนี้น่าจะจัด ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่จริงๆน่าจะเครดิตดีน่าจะเกือบเจ็ดแสนอยู่นะ อ่ะให้ดูห้องเครื่องนะครับอ่าดูไม่ใช่ห้องเครื่อง ด้านหน้าของรถแล้วกันนะครับเพราะว่าทำเรารถตู้เครื่องเขาจะอยู่ใต้เบาะเนาะตรงนี้นะให้ดูนะครับ ความเดิมความสวยงามนะครับเห็นไหมฮะ กระป๋องอันนี้เป็นที่ฉีดน้ำฝนนะ สังเกตไม่เหลืองนะครับไม่เหลืองไม่ไม่คือไม่คือดูแลดีอะครับผมเนี่ยเห็นไหมที่หม้อพักน้ำนะฮะ ใช้น้ำยาหล่อเย็นตลอดเลยอันนี้แสดงว่าเขาดูแลรถดีนะอันนี้น้ำยาหล่อเย็นยังมีเลยนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับดูฝากระโปรงครับ ที่น็อตฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับ ไม่ไม่ได้ขันนะครับ ดูตรงนี้ครับ อ่าดู หัวน็อตต่างๆนะครับ จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับกิ๊บล็อกนะครับ ทุกตัวนะครับ ไม่ได้ขันเลยนะครับ ไม่ได้แกะเลยนะครับ นะดูด้านตรงคานหน้าด้านล่างนะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ด้านบนนะครับมอก ครบทุกจุดเลยโหต้องบอกว่า สวยงามทีเดียว เอ๊ะคันนี้ขายพร้อมป้ายทะเบียนหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่สอบถามเจ้านายนะว่าคันนี้ขายพร้อมป้ายหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ แต่สวยจริงๆครับยางใหม่ด้วย เออ นะฮะ ใครที่มองหาอยู่ อันนี้เราเรามองไปฝั่งนั้นนะครับ ลูกค้าติดตามมาจาก ไลฟ์สดเมื่อสักครู่นะครับ ที่ส.ศักดาไลฟ์ไป ฟอร์จูเนอร์สามคันติดจองไปหนึ่งคัน ตอนนี้เหลือหนึ่งคัน ลูกค้ากำลังดูนะครับ นี่ต้องบอกว่า ติดตามมาใครที่มองหาอยู่รถครอบครัวคันนี้ด้วยก็ได้นะครับอ่ะให้ดูกันเป็นคร่าวๆ หรือไม่คร่าวแหละเมื่อกี้พวกทดสอบขับมาให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทักเข้ามานะครับ ทักเฟซ add ไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้หรือทักเข้ามาเดี๋ยวมีแอดมินตอบให้นะครับว่าคุณสนใจรถ Toyota ventury คันนี้นะครับผมในราคาพิเศษ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว มาจิสตี้คันนี้นะครับผมรถใหม่เกือบสองล้านนะฮะย้ำไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ใครที่อยากได้รถรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์ เอ็ม พี วี พี พี วี ขนาดใหญ่หรือรถ high class ต่างๆ แบบเอาผ่านเวลไฟเลยหรือว่าเป็นรถจี๊ปรถแฮมเมอร์ก็ได้นะครับรถที่แบรนด์ต่างๆที่คุณมองหาอยู่นะครับผมตอบได้เลยนะครับว่าที่นี่สามารถที่จะหาให้คุณได้นะครับแล้วก็มาเลือกแล้วมาทดสอบขับกันอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนใครที่ อยากได้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ารถอีโคคาร์นะครับรถกลุ่มนี้ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนคลับแฟนไม่ใช่แฟนคลับแฟนคลับนะครับแฟนคลับนะครับต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะ ประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้สองปีนะครับผมต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ เดือนไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับการรับประกันเครื่องยนต์ของทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแอดมินเป็นต่อไปแล้วนะครับผมมีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ